สวัสดีครับจากห้างหุ้นส่วนจำกัดไทยวอเตอร์สโตร์นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานของเครื่องกรองน้ำระบบ Reverse Osmosis หรือว่าระบบ อาร์ โอ นะครับ เป็นรุ่นกำลังผลิตน้ำดื่มได้วันละ หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตร ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตรต่อวันนะครับ หรือ ห้าร้อย ลิตร ถึง เจ็ดร้อย ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดประกอบสำเร็จรูปนะครับ ซึ่งจะมีองค์ประกอบนะครับ เป็นชุดที่มีปั๊มน้ำดิบนะครับสแตนเลสหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ปั๊มแรงดันสูงนะครับ ในตัวเครื่องหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีชุด ถังกรองไฟเบอร์กลาสเป็นขนาด สิบสอง นิ้วสูง ห้าสิบสอง นิ้ว สาม ถังนะครับ ซึ่งจะมีสารกรอง สาม ชนิดบรรจุในในถังกรองไฟเบอร์กลาสนะครับ จะมีสารแมงกานีสคาร์บอนเรซินนะครับ มีชุดหัว auto control valve สาม ตัวนะครับ เป็นระบบตั้งโปรแกรมล้างย้อนกลับสารกรองในถังแบบอัตโนมัติด้วยระบบ timer นะครับ ชุดนี้จะไปใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ควบคุมการทำงานด้วยระบบรีเลย์แล้วก็ timer นะครับ วิธีการใช้งานนะครับของเครื่องเดี๋ยวผมจะสอนนะครับในการตั้งค่าแล้วก็วิธีการเปิดใช้งานของเครื่องกรองนะครับ การติดตั้งนะครับก็ลูกค้าต้องต่อไฟเข้ามาในตัวตู้นะครับควบคุมของเครื่องกรอง อาร์ โอ เป็นระบบไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ มาที่ตัวเครื่องนะครับ ส่วนระบบท่อน้ำนะครับ ต้องมีถังเก็บน้ำนะครับ สต็อกน้ำดิบนะครับ จะเป็นน้ำบาดาลหรือน้ำประปาก็ได้นะครับ มีแท้งเก็บน้ำนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันขาดนะครับ แล้วก็ต่อเข้ามาที่ตัว ปั๊มน้ำ หนึ่งแรงนะครับ ที่เป็นแนวนอนนะครับ ตัวนี้ครับจุดนี้นะครับ จะเป็น จุดต่อน้ำดิบเข้านะครับ ส่วนน้ำดีนะครับ ก็จะมีตัว วัดอัตราการไหลของ flow meter นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะต่อไปที่ แท้งเก็บน้ำดีนะครับ หรือเก็บน้ำ อาร์ โอ นะครับ ไว้ สต็อกไว้เป็นน้ำดื่มหรือว่าน้ำใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ ชุดนี้นะครับก็จะใช้ ปั๊ม High Pressure นะครับ เป็นขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ รับน้ำจากปั๊มน้ำตัวแรกนะครับ แล้วก็ดันผ่านตัวไส้กรอง membrane นะครับ ที่ที่อยู่ในตัวเครื่องจะ membrane จะบรรจุในกระบอก vessel สแตนเลสนะครับ ยาว สี่สิบ นิ้วนะครับ หรือประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ไส้กรองตัวนี้นะครับ membrane มีความละเอียด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไมครอน ก็ จะกรองคัดแยกความสกปรกนะครับ น้ำเสียออกไปทางท่อน้ำทิ้งนะครับ ซึ่งต้องต่อออกไปข้างนอกหลัง flow meter นะครับ วัดอัตราการไหลของน้ำเสียนะครับน้ำดีก็ต่อไปที่แทงน้ำนะครับแทงเก็บน้ำดีนะครับ ส่วนน้ำน้ำที่ออกจาก membrane นะครับก็ จะมีการ ปรับนะครับ อัตราการไหลด้วยบอลวาล์วนะครับซึ่งนะครับก็ต้องเซตว่าเราต้องการน้ำดีไหลอยู่กี่ลิตรต่อนาทีนะครับซึ่งจะมีตัว flow meter ในการบอก วัดอัตราการไหลเป็นลิตรต่อนาทีนะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับ ควรจะปรับลูกลอยนะครับลูกดิ่งนะครับอยู่ต่ำสุดอยู่ที่เก้าลิตรต่อนาทีนะครับขึ้นอยู่ที่ว่านะครับ เราต้องการน้ำดีอยู่ที่กี่ลิตรต่อนาทีนะครับผมตัวนี้ตัวอย่างนะครับเราจะตั้งไว้ที่ประมาณ สิบสองลิตรนะครับใช้แรงดันอยู่ที่ร้อยปอนด์นะครับตัวนี้จะเป็นเกจวัดแรงดันของ ปั๊มแรงดันสูงนะครับ ที่ดันผ่านเยื่อกรองเมมเบรนนะครับ ส่วนเกจวัดแรงดันของน้ำดิบนะครับที่ส่งเข้ามาก็จะมี เกจวัดอยู่ตัวล่างนะครับแรงดันอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนแรงดันของปั๊ม High Pressure นะครับ จะขึ้นลงด้วยการปรับวาล์วข้างล่างนะครับสมมติว่าเราต้องการน้ำดีอยู่ที่ อัดแรงดันอยู่ที่ประมาณร้อยปอนด์นะครับจะได้น้ำอยู่ที่สิบสองลิตรต่อนาทีนะครับ ให้อ่านบนสุดของลูกลอยนะครับบนสุดนะครับขีดบนสุดนะครับ ถ้าเราต้องการให้ตามสเปคนะครับก็คือเก้าลิตรเราก็ หรี่บอลวาล์วลงนะครับ อ่าเหมือนเปิด เปิดน้ำให้เข้ามากขึ้นแรงดันจะลดลงนะครับ แต่ตัวนี้น้ำก็จะไหลช้าลงนะครับ ก็คือเก้าลิตรต่อนาทีนะครับส่วนน้ำทิ้งจะไหลขึ้นเยอะตามบอลวาล์วนะครับ อันนี้เป็นวาล์วปรับตั้งอัตราการไหลของน้ำดีน้ำเสียนะครับแต่ผมจะอัดไปที่ pressure แรงดันอยู่ที่ร้อยปอนด์นะครับก็จะได้น้ำ น้ำดีไหลอยู่ที่สิบสองลิตรนะครับ ก็เกินสเปคนะครับ จริงๆสเปคต่ำสุดอยู่ที่เก้าลิตรต่อนาทีนะครับ ก็แล้วแต่สภาพน้ำดิบแต่ละที่ถ้าเกิดค่าน้ำต่ำกว่า สามร้อย พี พี เอ็ม นะครับน้ำจะไหลออกจาก membrane ได้เร็วกว่าค่าน้ำที่ ที ดี เอส สูงๆนะครับ ส่วนบอลวาล์วหลังปั๊มจะเปิดลักษณะเฉียง สี่สิบห้า องศานะครับเพื่อชะลอแรงดันไม่ให้น้ำเข้าแรง membrane เยอะนะครับจะเป็นลักษณะเปิดเฉียงๆนะครับ สี่สิบห้า องศานะครับ เพื่อไม่ให้ไฟ low pressure นะครับขึ้นนะครับให้ให้เครื่องสามารถเดินได้โดยที่ไม่ขึ้น low pressure นะครับ ปั๊มน้ำดิบนะครับก็จะมีหัว ออโต้สีเหลืองตัวนี้นะครับ คอยตัดน้ำเต็มน้ำแห้งนะครับ เมื่อน้ำแห้งถังนะครับก็จะขึ้นว่าไฟ fail นะครับก็คือ น้ำแห้งนะครับ เครื่องก็จะขึ้นโชว์ที่ตัว low pressure ในกรณีที่น้ำดิบหมดนะครับ ปั๊มก็จะหยุดนะครับ ก็จะไม่มีน้ำเข้ามาที่ตัวปั๊มแรงดันสูงนะครับ ระบบ เครื่องกรอง อาร์ โอ จึงขึ้นไฟเตือน แล้วก็สั่งให้เครื่องหยุดแล้วขึ้นไฟคำว่าแรงดันต่ำนะครับ แรงดันสูงหมายถึงในกรณีที่ membrane ตันนะครับ ก็จะมีกล่อง pressure switch high นะครับ ตัวนี้เป็นตัวตั้งนะครับว่าเราต้องการให้ตัดในกรณีที่ membrane มันตันนะครับ ก็เราจะตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ สิบสอง บาร์นะครับ สิบสอง บาร์หรือประมาณ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์นะครับ ก็ membrane ก็เริ่มอุดตัน ไฟก็จะขึ้นเตือน High Pressure นะครับ เครื่องก็จะหยุดการทำงานนะครับ วิธีการแก้ปัญหาก็คือ ให้ช่างมาล้างไส้กรอง membrane นะครับ ที่อยู่ในกระบอกสแตนเลสนะครับ การดูแลรักษานะครับ ลูกค้าควรจะเปลี่ยนสารกรองข้างในถังกรองไฟเบอร์กลาสทุก สอง ปีนะครับ ไส้กรอง ห้า ไมครอนข้างเครื่องก่อนเข้ามาที่ปั๊ม แล้วก็ solenoid valve นะครับ ควรจะถอดมาล้างทุกเดือนนะครับ ควรเปลี่ยนไส้กรองทุก สามถึงสี่ เดือนตามสภาพน้ำนะครับ ซึ่งจะมีห่วงขันตรงนี้โดยการลูกค้าต้องปิดเครื่องนะครับ off เครื่องนะครับ อ่าอันนี้ปิดปิดปิดนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้กดปุ่มไล่อากาศนะครับ เพื่อให้อากาศแรงดันมันออก แล้วก็ใช้ห่วงตัวนี้ขันออกนะครับ ก็จะเห็นไส้กรองนะครับ ห้าไมครอนนะครับ ไส้กรองก็จะเป็นลักษณะ อันนี้ตัวอย่างไส้กรองตัวใหม่นะครับ ที่อยู่ในกระบอก housing นะครับ สีฟ้าตัวนี้นะครับ ห้าไมครอนนะครับ สามารถถอดมาล้างได้นะครับ ใช้แรงดันจากน้ำจากก๊อกนะครับ แล้วก็ใช้แปรง ขนอ่อนขัดเบาๆ แล้วก็มาใส่เหมือนเดิม ถ้าล้างไม่ออกก็ควรจะเปลี่ยนใหม่นะครับ หลังจากที่เรานะครับคอยนะครับเปิดเครื่องกรองนะครับ ติดตั้งไปแล้วนะครับ ลูกค้าควรจะหมั่นดูที่ตัว ไส้กรอง ห้า ไมครอนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดน้ำไหลเข้ามาที่ปั๊มไม่สะดวกนะครับ เครื่องก็จะขึ้นว่าแรงดันต่ำนะครับ หรือในกรณีที่ปั๊มน้ำดิบแห้งนะครับ เครื่องก็จะตัดขึ้นว่าแรงดันต่ำนะครับ อีกกรณีหนึ่งถ้าใครขึ้นไฟ low pressure นะครับ ก็คือปั๊มดูการทำงานของปั๊มว่า ทำงานปกติไหมก็คือ <coughs> ขึ้นคำว่าไฟ on ไหมนะครับ วิธีการเปิดเครื่องนะครับ ก็ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกจะเป็นเปิดปั๊มน้ำดิบนะครับ ปั๊มสแตนเลสให้เปิดไปที่ on นะครับ เสร็จแล้วให้เรียงตามนี้นะครับ มีติ๊กเกอร์บอกนะครับ ปุ่มที่สองก็คือเปิดปั๊มแรงดัน สูงหรือว่าปั๊มอัด อาร์ โอ ปุ่มที่สามจะเป็น Auto Flushing นะครับ ไปที่ Auto นะครับ เปิดเครื่องมาครั้งแรกนะครับ เครื่องของ Thai Water Store นะครับ ก็จะไปการ Flushing นะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นาที ยี่สิบ วินาทีนะครับ ก็จะมีไฟสามดวงติดตรงนี้นะครับ ก็ timer ก็จะนับนะครับ ยี่สิบ วินาที เครื่องก็จะตัดมาเป็น ฟอร์มปกติ ก็จะมีไฟเขียวขึ้น สอง ดวง ก็จะมีปั๊มน้ำดิบแล้วก็ปั๊ม high pressure นะครับ ก็จะเริ่มกรอง ก็จะมีแรงดันตีขึ้นนะครับ แรงดันตัวล่างก็วัดน้ำดิบ แรงดันตัวบนก็วัดปั๊ม high pressure นะครับ จะมีน้ำ น้ำดีไหลขึ้นนะครับ อ่านที่รูปรอยนะครับ น้ำเสียก็จะไหลขึ้นนะครับ ตรงนี้ เราตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ สิบสอง ลิตรต่อนาทีครับ เครื่องทำงานไปทุก หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ จะมีการ ล้างผิวหน้า membrane flushing นะครับ คือล้างขี้ฝุ่นหรือว่าตะกอนที่สะสมในผิวหน้า membrane ออกไปทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เครื่องจะ มีการ flushing ออกไปนะครับ ความสกปรกขี้ฝุ่นออกไปทางท่อน้ำทิ้งนะครับ ส่วนโปรแกรมการตั้งหัว auto valve นะครับ ก็ตามสภาพน้ำนะครับ ถังแรกเราส่วนใหญ่เราจะตั้งกำหนดล้างทุก สาม วันนะครับ เวลาล้างแล้วแต่ความสะดวกลูกค้าว่าจะให้ล้างตอนเที่ยงคืนนะครับ หรือ ตอนที่คนใช้น้ำน้อยๆนะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็คือ backwash เราจะตั้งไว้ที่ สิบ นาที แล้วก็ล้างเร็ว fast flush rinse สิบ นาทีนะครับ ถังแรกล้างทุก สาม วัน ส่วนถังที่ ถังกลางนะครับ ถังคาร์บอนนะครับ เราจะตั้งโปรแกรมที่หัว control valve นะครับ ก็ตั้งล้างอยู่ที่ประมาณ สี่ วันนะครับ ใช้เวลาล้าง backwash สิบ นาที แล้วก็ล้างเร็ว สิบ นาที รวมเป็น ยี่สิบ นาทีนะครับ ก็อาจจะตั้งผลัดเวลากันนะครับ อันนี้อาจจะตั้งล้างตอนเที่ยงคืน ถังที่สองอาจจะตั้งล้างตอนตีหนึ่งนะครับ ส่วนถังเรซินนะครับ เราส่วนใหญ่ก็ต้อง ตรวจสภาพน้ำว่าน้ำมีหินปูนเยอะไหมนะครับ ก็ก็สามารถตั้งกำหนดล้าง ได้ตามความต้องการแล้วแต่สภาพน้ำ ถ้าเกิดเราอยากจะตั้ง ให้หัวเรซินมีการดูดน้ำเกลือเข้าไปฟื้นฟูเรซินทุก เจ็ด วันก็ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำบาดาลนะครับ แต่ถ้าลูกค้าน้ำมีหินปูนเยอะนะครับ ก็อาจจะตั้งล้างไว้ทุก สาม วัน สอง วันแล้วแต่สภาพน้ำนะครับ ตรงนี้ลูกค้าต้องเอาเกลือนะครับมาเติม อ่าถ้าเป็นรุ่นนี้ก็ต้องเอาเกลือมาเติม ห้า กิโลนะครับ เป็นเกลือบริสุทธิ์นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ให้ดูนะครับ เกลือจะเป็นเกลือยี่ห้อ ที อาร์ เอส นะครับ ซึ่งจะเป็นเม็ดเล็กมากละลายน้ำได้ง่ายนะครับ เอาเกลือใส่ไปในถัง พี สีขาว ร้อย ลิตร แล้วก็คนให้เกลือละลายนะครับ ส่วนน้ำหัวโต้วาล์วมันจะคืนให้นะครับ ทุกๆตามที่เราตั้งไว้คืนไว้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ลิตรนะครับ เอาเกลือใส่ ห้า กิโล แล้วก็ใช้ ท่อ พี วี ซี คนให้เกลือละลายก่อนที่หัวโต้มันจะทำการดูดเข้าไปนะครับ ทุกๆ เจ็ด วันนะครับ อ่า มันจะใช้กระบวนการในการดูดน้ำเกลือ แล้วก็ backwash ล้างเร็วประมาณ ห้าสิบ นาทีนะครับ ขั้นต่ำนะครับ การดูแลรักษาก็มีเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมเติมเกลือนะครับ ก็ถังเรซินเป็นตัวจับประจุหินปูนนะครับ ถ้าหินปูนหลุดเข้าไปที่ membrane จะทำให้ผลิตน้ำน้อยลงกว่าปกตินะครับ ฉะนั้นเองลูกค้าต้องคอยซื้อเกลือมาสต็อกไว้นะครับ ในกรณีที่นะครับ ไฟหน้าตู้ control ของเครื่อง อาร์ โอ ขึ้นนะครับ ว่าไฟ overload นะครับ ไฟสีเหลืองตัวนี้ติด หมายถึงว่า มอเตอร์ตัวนี้ทำงานแล้วร้อนนะครับ ซึ่งกินกระแสไฟฟ้านะครับ เกิดเกิดขึ้นได้ในกรณีที่นะครับหนึ่งก็คือไฟตกนะครับ ไฟตกไฟไม่พอ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ มอเตอร์หมุนไม่ได้รอบนะครับ อ่าไม่ได้รอบทำให้มอเตอร์เกิดการร้อนนะครับ เครื่องมีการ safety ตัวเองก็คือป้องกันนะครับ ไม่ให้ปั๊มไหม้ ก็จะขึ้นว่าไฟ overload นะครับ เครื่องจะหยุดการทำงานทันทีนะครับ ตรงนี้แก้ปัญหายังไงนะครับ ต้องรอให้ไฟมาครบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ โดยการไปเช็ค ที่ ไฟที่มาในจุดที่ติดตั้งนะครับ ว่าครบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ไหม ถ้ามาครบเราค่อยมา restart เครื่องโดยการใช้ ไขควงนะครับ จิ้มไปที่ชุด อ่า overload นะครับ ปุ่มสีฟ้าตัวนี้ให้มันเด้งออกมา เสร็จแล้วนะครับ ให้กดปุ่ม restart เครื่องตรงนี้นะครับ โดยการเปิดเปิดปุ่ม ทั้งสามปุ่มไปที่ auto แล้วก็ restart เครื่องหนึ่งครั้งนะครับ ไฟสีเหลือง overload จะหายไป เครื่องก็จะเดินได้ตามปกตินะครับ แต่ถ้าเดินไปแล้ว ไฟยังขึ้น overload ก็แสดงว่าไฟมาไม่เสถียรนะครับ ต้องลูกค้าต้องรอให้ไฟฟ้ามาแบบเสถียรครบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก่อนนะครับ ถึงจะเดินเครื่องได้นะครับ